เห็นเห็นเห็นมึงตั้งกระทู้ไอในไอจีมึงอะแล้วกูต่อไป computer science อะ
ก็ต้องก็
งงไหม
งงดิไม่คือ
<laughs> มึงคิดว่ากูอยากเรียนอะไรคิดว่าทำไมกูถึงตอบ computer science
อยากเรียนคือที่เอา จริงมาตอนแรกกูไม่รู้เลยว่ามึงอะไปเรียนต่ออะไรเอาง่ายเพื่อนตอนเนี้ยไม่ได้อัปเดตอะไรกันเลยแต่ละคนกูรู้แค่มึงจะไปเรียนต่อจากไอ้มินแต่เข้าใจว่าโอเคคงไปเรียน เอ็ม บี เอ บริหารที่กลับเข้ามาทำโยธา
อ่า
อ่ากูก็เลยแบบด้วยการที่ว่ามึงโอเคทุกอย่างดีหมดดีหมดดีหมดเรียนดีทุกอย่างแต่พอมึงตอบ computer science กูก็เชี่ยเอ้ยทำไมมันแปลกจังวะน่าสนใจจังวะ
อ๋อว่าทำปอตรีทำไมถึงอยากเรียน computer science อะ
เออ
กูมองว่ามัน มันกว้างมันเปลี่ยนสายง่ายด้วยถ้าไม่ชอบ computer science อ่ะสมมติกูไปเรียนอยากไปเรียนไฟโตโทไฟแนนซ์ใช่ไหมจริงๆอ่ะสมมติถ้าจบ computer science แล้วไปเรียนโทไฟแนนซ์มาเผลอๆเผลอๆดีกว่าเพราะมันจะเขียนโค้ดได้เพราะทุกวันทุกวันนี้ทุกทุกธุรกิจอ่ะมันว่ามันเขียนโค้ดกันหมดนะ
อืม ตอนสมัยก่อนสมัยก่อนไม่มีใครไม่มีใครมองถึงขั้นนี้นะถูกปะ
อย่างสมมุติตอนนี้ใครมาถามกูปอตรีเลยก็ตอบว่าพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะเขียนอะไรก็ได้ที่เขียนโค้ดอะถ้าตรงสุดก็เป็นพวก computer science หรือแบบ computer engineering ก็ได้อะไรเงี้ยหรือพวกฝั่งไอทีก็ได้เพราะว่าเพราะเพราะว่าพวกเนี้ยก็มาทำพวกฝั่งทำในแบงก์ได้ทำทำในธุรกิจไฟแนนซ์ได้
อืม อืม
เออมันเปลี่ยนสายได้แล้วก็ไปทำธุรกิจอื่นแล้วทุกวันเนี้ยตอนกูเรียนตอนกูทำงานอยู่อะกูก็เขียน
อารมณ์มัน
Python นะแต่อาจจะไม่ได้เก่งมากกูรู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆสมมติกูทำเกี่ยวกับคำนวณถ้ากูเขียนโค้ดได้มันจะมีแบบ solution บางอย่างที่แบบโค้ดมันช่วยได้ Excel เขียน Excel แบบหมื่นบรรทัดอย่างเงี้ยโห Excel เริ่มเริ่มค้างเริ่มลำบากแล้วนะ
เออใช่
แสนบรรทัดเงี้ยข้อมูลเยอะๆแต่ว่าถ้าเขียนโค้ดได้อะมันก็ช่วยได้เยอะ
ใช่เพราะตอนนี้คุณประสบปัญหาแม่ง Excel ไฟล์ใส่สูตรเยอะๆรันรันข้ามชีตข้ามชีตเชี่ยเปิดทีสิบนาทียี่สิบนาที
อืมอืม
ทำงานแปดโมงครึ่งอ่ะได้ทำงานเก้าโมงอ่ะ เออแค่เปิดไฟล์อ่ะ
อ้าวมึงไปเก้าโมงกว่าไม่ใช่เหรอปกติ
เก้าโมงครึ่งก็ได้ไอ้เหี้ย
อืม
<laughs> อ๋อเพิ่งอยากเรียน computer science ไอ้เหี้ยนี่อยากเรียนโยธาต่อ
ถ้าถ้าย้อนเวลาอะ
ถ้าย้อนกลับไปได้ ใช่อันนี้อยากเรียนโยธา
ทำทำไมถึงอยากเรียนโยธาต่อ
ไม่ถึงอยากเรียนโยธาต่อ เอาความคิดโง่ๆเลยนะจริงๆเลยด้วยไอ้เหี้ยจบโทวิศวะเทศเลย
อืม
อ๋อ
อะไรนะ
จบโทวิศวะเทศดิ
ตีดีสัตว์
เอาวิ
เออ
หมายถึงอันนี้หมายถึงเรียนต่ออะ
ถ้าถ้าเรียนต่อนะ
อื
อ๋อ
ม
ถ้าตีก็ก็เหมือนกัน
ถ้าย้อนเวลาย้อนเวลาไปเรียนปอตรีอะ
จริงๆแม่งไม่มีไอเดียเลยคือแบงค์สัสๆแบงค์แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากทำอะไร
ก็โยธา อืม
แล้วที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้คือที่บ้านอยากให้ทำกูก็เลยทำเพราะกูไม่รู้ว่าเป้าหมายกูคืออะไร ก็เลย
แล้วแต่
ทำตอบตอบโจทย์กับที่บ้านแล้วเขา happy กูโอเคแล้ว
ถ้าสมมติมึงชอบอะไร
ไม่รู้
มึงชอบอะไร
ชอบอะไรอะไม่รู้กู
กิจกรรมอะไรกีฬากูก็ไม่เล่นดนตรีกูก็ไม่เล่นแบบเป็นเป็นชีวิตที่เปื่อยสัสๆ
ชอบ ชอบอะไรอ่ะ
อืม
อยากรวยอะอยากรวยถือว่าก็ชอบเลย
ชอบอะไร อ่าเป็นไงเหี้ย
เนี่ยกูไม่ได้อยากรวยด้วยไอ้
แต่กูรู้สึกว่าเท่าที่ฟังคนที่เขามีเงินเยอะๆเขาพูดมาเหมือนแบบรวยมันก็ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะแล้วมันก็ไม่ต้องรวยแล้วก็ได้ก็มันก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีพอมันมีเงินประมาณหนึ่งมันก็ support ได้หลายๆเรื่องแต่เรื่องมันก็จะง่ายขึ้นเรื่องค่ารักษาพยาบาลเรื่องการใช้ชีวิตอยากกินอะไรก็ได้กินอะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอถึงรวยจุดหนึ่งก็คง
เออ
ไม่ได้อยากทำแบบนั้นแล้ว
ไม่ได้อยากกินอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
ไม่อยากกินอะไรหรูๆอะกูไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องไปกินสเต็กไม่ต้องไปกินอะไรก็ได้ เดี๋ยวเหมือนมีเงินแล้วมันอุ่นใจอะ
<laughs> เออ
มันไม่ลำอย่างน้อยก็มันไม่ลำบากมากอะไรอ่ะสมมติเอาเรื่องอ้วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลน่าจะเห็นชัดสุดเพราะว่าแบบถ้าไปต่อโรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ย บางทีก็สงสารนะแต่ด้วยระบบมันทำอะไรไม่ได้ หมอเขาเริ่ม กูฟังเรื่องหมอหมอบางคนก็เริ่มอยากออกนอกประเทศนะงานที่เขาทำทุกวันนี้มันก็หนักจริงนะเงินมันเยอะแต่พอมันหารต่อชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้เยอะมากอ่ะเพราะหมอทำงานทุกวันเลยเพราะมันเข้าบางทีแม่งไม่ได้นอนอะไรเลยนะพอทำงานเสร็จห้าโมงต้อง ขึ้นเวรลงอีกทีแปดโมงเช้าไงเออราวบอร์ดอะไรของเขาอ่ะ
อ่าขึ้นวอร์ดอ่าอะไรอะไร
คิดงี้ ระบบส่วนหนึ่งนะ
อืม
เรื่องการ ทำให้คนตระหนักถึงการดูแลตัวเองไม่ดีขนาดนั้นด้วย
อืม มันจะเหมือนมีช่วงหนึ่งอ่ะ
มันจะมีคนที่คิดประมาณว่าเป็นหมอก็รักษาไปดิกูป่วยก็รักษา
อืม
กูจะใช้ชีวิตเต็มที่ของกูกูจะกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรก็เรื่องของ
มันต้องปลูกฝังที่คนด้วย